สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาสอนเต้นเพลงนี้เลยนะคะ เป็นเพลงสากลที่รู้สึกว่าคนเต้นเยอะกันอยู่ในช่วงนี้นะ ก็จะมาสอนเต้นนะคะ ซึ่งมันก็จะไม่ยากเลย เริ่มที่ ท่าแรกเลยก็คือกอดอกปึ้ง อันนี้เราไม่นับเพราะว่ามันจะขึ้นท่อนฮุกแล้วนะคะ ทุกคนกอดอกเสร็จปุ๊บเรามาเริ่มนับท่านี้ค่ะ ใช้มือขวานะคะ ดึงเหมือนเราดึงอะไรสักอย่าง ดึงเอามาอย่างนี้ นับหนึ่งแล้วก็ซ้ายมือซ้าย ปุ๊บนับสองนะคะ ในส่วนของขานะคะ พอดึงมาเนี่ยย่อลงมา1ย่อสะโพกลงมา1 2เห็นไหมคะทุกคนอีกรอบนึงนะคะ1 2 3 1 2เสร็จแล้วเนี่ยทั้งสองข้างแบบนี้นะคะพร้อมกับเอาขาขวามาปุ๊บ3แบบนี้นะคะทุกคนต่อด้วย4เนี่ย พยักหน้า4เสร็จแล้วจังหวะ5เนี่ยเอาแขนนี้ออกมาแขนขวาออกมาพร้อมกับมีการเปิด ส้นเท้าขวาขึ้นแล้วก็ทิ้งสะโพกลงมา2จังหวะนะคะทุกคนนะแล้วแขนก็จะไล่มาแบบนี้นะคะทุกคนก็จะเป็น5 6ด้วยฝั่งนี้7 8ก็จะเป็นแขนนี้นะคะทุกคนค่ะก็จะเป็น7 8มาแบบนี้นะคะเซตนี้ทวนอีกหนึ่งรอบนะคะทุกคน1 2 3ปึ๊บแล้วก็มาเป็น1 2 3 4ปึ๊บ5 6 7 8ต่อด้วยท่าต่อไปนะคะให้เราใช้มือทั้งสองข้างนี้ออกไปด้านหน้าก่อนแล้วดึงเข้าหาตัวเองแบบนี้ค่ะทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็นนับ1แล้วก็ผลักออกผลักออกเนี่ยผลักโดยผลักมือเดียวคือมือนี้พร้อมกับเอานิ้วชี้ชี้ออกมาแบบนี้นะคะทุกคนค่ะอ่ะมันก็จะเป็น1 2แบบนี้เห็นไหมคะพอผลักออกเสร็จเนี่ยขาขวาเนี่ยก้าวไปด้านหลังพร้อมกับชูมือขวาเนี่ยขึ้นนะคะเดี๋ยววิดีโอเนี่ยเดี๋ยวจะกลับเป็นด้านหลังให้นะคะเป็นแบบเหมือนเธอเต้นอยู่ด้านหลังฉันโอเคไหมโอเคนะปึ๊บแค่ขาขวาเข้ามาปึ๊บปึ้ง3เป็น3เสร็จแล้วเนี่ยให้เราควงสะโพกไปทางขวานะคะ2จังหวะมือนี้เก็บมานี่ก็ได้นะคะทุกคนก็จะเป็น4 5ต่อด้วยทางซ้ายอีก2จังหวะนะคะก็จะเป็น6 7นะคะจากตรงนี้นะคะจากตรงนี้มาจะเป็นและ8โอเคไหมคะก็จะเป็นและ8คือหมุน2รอบหมุนและ8นะคะทุกคนอ่ะทวนเซตนี้อีก1รอบค่ะ1 2 3ปึ๊บ1 2 3 4 5 6 7และ8ทวนเซตที่1มาหาเซตที่2นะคะทุกคน1 2 3ปั้งแล้วก็1 2 3 4แล้วก็5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7และ8นั่นเองค่ะทีนี้ต่อเซตที่3พอหันหน้ามาอย่างเงี้ยทำนี้ เหมือนสตาร์ทรถไถบรึ้นบรึ้นก็คือขึ้นและลงในส่วนของตัวเนี่ยจะเป็นอกแล้วก็ตูดอกแล้วก็ตูดอกแล้วก็ตูดแบบนี้นะคะทุกคนอ่ะ ปึ๊บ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 แบบนี้นะคะทุกคนนะจะทำอยู่4ครั้งนะคะก็จะเป็น1 2 3 4โอเคไหมคะ แล้วพอมาฝั่งนี้หันมาฝั่งนี้ให้เอามือนี้ขึ้นมาเลยปุ๊บ1 2 3 4เหมือนกัน4ครั้ง4บวก4ก็เป็น8เซตนี้ไม่ยากเลยเห็นไหมคะ ทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ1 2 3ปุ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8นั่นเองค่ะทุกคนค่ะทวนทั้ง3เซตพร้อมกันนะคะ1 2 3 4ปุ๊บ5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7และ8แล้วก็1 2 3 4ปุ๊บ5 6 7 8หลังจากนี้นะคะให้เราเอามือแบบอุ๊บอย่างนี้น่ารักพร้อมกับลากขาซ้ายเข้ามาแบบพอยแบบ จริตจักร้านน่ารักนิดนึงอ่ะทุกคนนึกออกปะก็จะเป็น1เสร็จแล้วก็จะเอาขึ้นบน2แล้วก็ลงล่าง3คือมือเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนนะต่อด้วย4เอามาท่าเดิม4เข่าขวามันจะบิดมาเห็นไหมคะฟีลแบบปวดเยี่ยวทุกคนออกปะเสร็จแล้วพอปวดเยี่ยวเสร็จปุ๊บอันที่5ปล่อยเลยคือแบบ อย่างนี้เลยนะคะแล้วก็เอินออกนั่นเองนะคะอันนี้ไม่ยากนะอันนี้จบถึง5นะคะเพราะว่าเราแกะตามคลิปนี้เลยนะคะทุกคนนะ เดี๋ยวเอาอันนี้อีกหนึ่งรอบนะ เนี่ยตรงเนี้ยนะคะเซตสุดท้าย1 2 3ไป1ขึ้นบน2ลงล่าง3กลับมา4แล้วก็ทิ้ง5โอเคไหมคะทีนี้ก็ทวนเซตที่1มาหาเซตที่4ทั้งหมดเลยนะคะทุกคนนะ1 2 3ปึ้งแล้วก็1 2 3 4ปึ๊บ5 6 7 8แล้วก็1 2 3 4 5 6 7และ8แล้วก็1 2 3 4แล้วก็5 6 7 8แล้วก็1 2 3 4แล้วก็5นั่นเองค่ะทุกคนท่าทั้งหมดก็มีแค่นี้นะคะทุกคนค่ะเอาเป็นว่าเราได้ซ้อมทั้งหมดแล้วถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยรีกลับไป slow อีกก็ได้นะคะทุกคนค่ะแล้วก็จะมีคลิปที่ใส่เพลงเต้นแบบ slow แบบช้า 0.5 0.7 0.9 แล้วก็แบบปกตินะคะซึ่งเป็นแบบกลับด้านแล้วเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะตรงคำอธิบายของคลิปนะคะทุกคนค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ